Here we go, y'all. Little, little by little, we got the power and the knowledge to move 'em and still rock. A super song for the cause. Feel a load on your brain for the episode. And we just begun. Brother Black, the B is back.
ทองล้านหนึ่ง
And you don't know won't if you still.
ยอดมากเลยพี่ ใจเต้นตุ๊บตุ๊บเลย
We made a jam to get your slam back to back in the place where the suckers are for. Whatever it takes to make it hardcore. That's what you buy for. All in your ride, the D J decides to play it.
เอาเอา
ได้ป่ะจะถ่ายป่ะ
ไม่ใช่นี่นะ
เดินเข้าไปถ่ายรูปแล้วอะไร
โอ้ยนึกว่าคุณตัน เหมือนว่า
ไม่รู้จริงไหมอ่ะ
เช้าโทรไปแล้วไม่รับสาย
ช่วงนี้มีแต่คนอยากเป็นน้องเอด้วย
คนไหนครับ
เป็นเป็นผู้คาดว่าจะโชคดีก่อนนะตอนนี้เป็นผู้ที่คาดว่าจะโชคดีนะไม่รู้นะฮะเตรียมมาหรือเปล่าฮะรู้ไหมฮะผู้โชคดีต้องเตรียมอะไรมา เอาฝาอะไรครับ
วันนี้ก็ส่ง
วันนี้ก็ส่งได้แล้ววันนี้ก็ส่งนะ
แล้วขวดนี้ซื้อที่ไหนครับขวดนี้
เซเว่นค่ะ
เซเว่นสาขาไหน
อ่าน่าจะเป็นตลาดเคหะ
ตลาดเคหะใช่ไหม
จริงๆก็คืออยากได้ปอร์เช่ค่ะ
อยากได้ปอร์เช่
งั้นแสดงว่า
แสดงวันนี้ร้านนึงไม่เอา เอา แล้วแล้ววันนี้มีอะไรมายืนยันว่าเป็นผู้โชคดีอ่ะจะรู้ได้ไง มีรหัสนะ
ขออาสาสมัครสักคนหนึ่งเป็นสักขีพยานให้เราหน่อย
สามศูนย์ศูนย์ สี่หกห้า ห้าสี่เก้าหกค่ะ
เอาใหม่ครับ
ใช่ไหม
ใช่เหรอ มั่นใจยังไง
มั่นใจว่า
มั่นใจได้ไง ตกลงแกล้งเขาใช่ไหมแกล้งเขาใช่ไหม อ่ะดูเองดูเองดูเอง
สามศูนย์ศูนย์สี่หกห้า สี่ห้าเก้า
ถูกป่ะ
ถูกไหม
คุณได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาททองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาททองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เราเราเขาบอกว่าจากทีมงานอิชิตันรู้สึกไงครับ
รู้สึกว่ามีคนโทรมาขีดตัวจ้าว่าได้คิดว่าจะคนจะได้จ้าเมย์เพิ่นบอกว่าคนโทรมาจากบริษัทอิชิตันเพิ่นบอกว่าได้ บัตรเติมเงินสองร้อยบาทหนูก็แปลกใจเอ้า สองร้อยบาทเนี่ยหนูก็บ่ได้เอะใจบัดที่นี่เพิ่นได้ว่าเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อมาอีกหนูก็บ่ได้คิดว่าสิได้แล้วล่ะเพิ่นก็เลยโทรมาใหม่จ้าบัดที่นี่ก็เลย รอบสองก็ยังบ่เชื่ออีกเด้อจ้าบัดที่นี่ เทียสุดท้ายที่สิเชื่อนี่ก็คือเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นให้มาตลาดโพสีหนูก็เลยมาเบิ่งว่าเพิ่นมาคิดตัวหรือว่าแม่นอีหลี ตอนนี้เป็นนักศึกษาค่ะ
อยู่ที่
เอ่อเรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ แต่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นยังไงฮะ
พูดไม่ออกเลยค่ะ
พูดไม่ออกเลย ทำไมอ่ะ ฮะ
ไม่ไม่เคยคิดว่าจะได้ค่ะ ก็เลย
ไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าจะได้ค่ะเป็นคนอุดรแหละค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้
แต่ว่าเป็นคนที่อำเภอกุมภาวา
เอ่อได้ทองหนึ่งล้านบาท เรามีโครงการว่าจะเอาไปทำอะไรบ้างไหมฮะ
ก็เป็นทุนการศึกษาค่ะ
โครงการ
ยังไม่คิดค่ะ
ยังไม่คิดตอนนี้ไม่คิดเลยเลย ตอนนี้กำลังอึ้งอยู่
ค่ะ
อ่ะตอนแรกเราส่งมา
อยากได้ปอร์เช่ค่ะ
อยากได้ปอร์เช่แล้วเรารู้ไหมว่าปอร์เช่ราคามูลค่าเท่าไหร่
ค่ะ แปดล้าน
แปดล้าน อ๋ออยากได้ปอร์เช่
ค่ะ
แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หนึ่งล้าน
ส่งใหม่ค่ะ
ส่งใหม่อ๋อส่งใหม่
ขอบคุณคุณตันมากนะคะ ขอบคุณนะคะที่ใจดีอย่างนี้นะ ขอให้คุณตัน ค้าขายร่ำรวยตลอดไปนะคะ